มานะ จะหาคาถานี้คือคาถาคำอธิษฐานจิตนะคะ Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ไฟในร่างกายของข้าพเจ้า นิตยา กรโสภา ขอถวายแด่พระพุทธเจ้า เข้าถึงปรินิพพาน ศัตรูมารกรรมเวรอย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานฐานะ ทำความสำเร็จกิจที่ตั้งใจมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. <coughs> ลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออกทรงไว้ซึ่งกาย นิตยา กรโสภา ขอถวายแด่พระพุทธเจ้า เข้าถึงปรินิพพาน ทุกข์วิตกเศร้าหมองอย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานฐานะ ทำการงานสำเร็จมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้า นิตยา กรโสภา ขอถวายแด่พระสังฆเจ้า พระอริยสังฆเจ้า เข้าถึงปรินิพพาน บาปทั้งหลาย กรรมทั้งหลาย เวรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลตั้งแต่วันนี้ให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานฐานะ ตั้งใจทำอันใด ให้สมปรารถนามหัศจรรย์เหมือนเหนือมนุษย์ทั้งปวง Ukāsa ukāsa ข้าพเจ้านิตยา กรโสภา ขออัญเชิญ เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่จริงถึง 16 ชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากา ภูมิสถานวัดวาอาราม ที่อยู่ของข้าพเจ้าล้วนคนดีมีวิเศษมาประจำ จงปกปักพิทักษ์รักษาโพยภัย อันตรายใดๆ ภายนอกภายในขอบสันดานของข้าพเจ้า นิตยา กรโสภา ปรารถนางานเงิน เกียรติยศชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนั้นอย่าขัดข้องในใจ ให้ความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้ Sukho homi สาธุ <coughs> คาถานี้ดีจริงๆ นะคะทุกคน เคยสวดแล้วค่ะ สวดแล้วก็สิ่งหนึ่งแหละ <laughs> ที่มันหาไม่ได้คือความสุขนะคะ ก็สุขภาพดีด้วย พี่เขาจบ